ครับ สวัสดีครับ จากช่องจักรพันธ์ก่อทองนะครับ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ลงไปได้ ไปโกยได้เยอะเลยนะครับ ก็ลองเอาแผ่นเหล็กรูดขี้เลนดู ข้างล่างพื้นแข็งนะครับ รถไมคโครเดินได้สบายเลย นี่นะครับ ทุ่นแรงหน่อย เอาพุงกีกวาดโอ้กว่าจะเสร็จ เลยต้องเอาแผ่นเหล็กมากวาดครับ เพราะว่า พื้นข้างล่างเขาไม่ให้รถไมคโครเดินไปเดินมาบ่อยครับเพราะกลัวพื้นเขาพัง ก็เลยต้องหา แผ่นเหล็กมาใช้ แผ่นเหล็กก็บางไป พอกวาดแล้วแผ่นเหล็กมันจะลอยอะครับ เนี่ย แผ่นเหล็กมันจะลอย นู่นนะครับนู่นนะ ยังไม่หมดครับเหลือมุมนู้นครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู จะพาดูรอบๆบ่อนะ เนี่ยครับแผ่นเหล็กมันจะลอยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ความลึกอยู่ที่3 เมตรครับ3 เมตร ประมาณ3 เมตรนะครับ นะครับฝั่งโน้น ยังเอามาไม่หมดเลยครับมันไกลเกิน เนี่ยครับ พวก ฝาปืนมันเยอะ ฝั่งนู้นก็ความลึกอยู่ที่ขี้เลนอยู่ความหนาอยู่ที่ประมาณ2 เมตรนะครับฝั่งนู้นน่ะ ไมโครกวาดไม่ไหวเหนื่อย มาดูตัวนี้ต่อนะ ครับรอบๆฝั่งนี้เก็บแล้วเก็บหมดแล้ว พื้นเหมือนจะเป็นลูกดังอะนะ เพราะว่าเขาน่าจะทำพื้นแข็งครับ จะกวาดมาหน้าทีนี้ นี่ แจ๋วเลย ทุ่นแรงได้เยอะมาก ช่วยได้เยอะ แต่ปุ้งกีมัน ไม่ตรงอะครับ มันเบี้ยวเลยมันทำมาเลยทำให้แผ่นเหล็กดันไปแล้วมันเบี้ยวเบี้ยวอะ ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูประมาณสัก5 นาทีเนาะ เดี๋ยวผมจะทำงานต่อครับ เหมือนจะมีทรายมีอะไรปนมาหน่อย เขาลงพื้นด้วยเหล็กดินเหล็กครับ ดินเหล็กแข็งแล้วก็ ทับด้วยลูกรังหนาประมาณ 30 เซนได้มั้ง 40 เซน แต่ที่เห็นนะลูกรังเหลือแค่20 กว่าเซนเอง เขาน่าเขาชุดก่อนเขาน่าจะมาทำแล้วก็มันก็หมดไปเรื่อยอะครับ เอาผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อครับ สวัสดีครับ